อยากได้เท่าไหร่นะลูกเขาอยากได้เท่าไหร่ ฮะ
โอ้ดีหมอนี่ ได้จ้างไปขาย
อยากได้เท่าไหร่ เอาอยากได้เท่าไหร่ลงช่องโทรศัพท์นั่นพอแล้วเนี่ย
เออสิบแปดนี่ไปลงซ่องเขาไปออก
ได้ขายตัวนี้นี่นี่
ตัวตัวมายืนนี่ไปเขาออกเขาคัด
นี่เจ้าของอยู่นี่บ่เพิ่นเพิ่นเหนื่อยเพิ่นเขินใส่แล้วให้พ่อใหญ่เบิ่งนำแน่
สิบแปด
สองตัวเนาะลูกตัวแม่แม่นบ่ลูกลูกกับแม่ อยากได้เท่าไหร่เอาอะไรจะค่าจะได้เท่าไหร่ สองหมื่นห้าบ่ มองมองสองหมื่นสามบ่ได้เลยแม่นบ่ นี่นี่นี่หนูมาต่อสองหมื่นสองหมื่น ใส่ ขายเหล้าซะมันเอาไปเท่าอยู่ดอก สองหมื่นห้า ต่อยเพิ่นสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสามเพิ่นบ่บ่ขาย ลูกไทย ห้วย หูก็มีเนาะหูก็ยาวเนาะ ผู้นั้นลูกเจ้าของงัวอยู่พุ่นน่ะ งัวพ่อบ่ งัวพ่อแม่นบ่ เบอร์โทรศัพท์มีบ่ ใส่เบอร์ให้แหน่ โทรศัพท์เก่าเพื่อได้ขายกันนี่ได้ขายผมไลฟ์สดอยู่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามห้าหก
หนึ่งสามห้าหกมองมองขายเท่าไหร่
สองหมื่นสาม
อ่ามองขายเลยสองหมื่นสาม พอหูแล้วมองขายเลยเท่าไหร่หูแล้วหูในใจแล้ว <laughs> เอาให้มาในลูกเด้อเออเอา ลูกกับแม่งามเลยนี่เนาะมันออกอีแม่นี่แม่เพิ่นนี่
สองหมื่นห้าเถอะป่ะ
เอา สาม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 เพิ่นเอาสองสาม เออมันถามให้แล้วถามพอไปแล้ว เออโอ้กินกำไรลอยกับลอยหนึ่งไงเนาะพันหนึ่งไงเนาะเอาทาอยู่ในห้อยเนี่ย ในห้อยไง ไป มาทางพี่แล้วที่น้องพี่ มาเบิ่งทางพี่แล้วเท่านี้ครับ ให้นะจะหน่อยหนึ่งเท่าไรละพ่อนี่ เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
สี่หมื่นครับอยากได้สี่หมื่น
สี่หมื่นตัวเดียวนี่บ่ อ๋อแขนอันตันเลยตัวผู้เนาะ
ครับครับลูกเก่าเจริญ
ตัวผู้ลูกเก่าเจริญบ่
แต่เป็นคุณแม่
แต่บ่คือแม่บ่
แต่เป็นคุณแม่
โอ้สี่หมื่นเด้อพี่น้องพิจารณาเองเด้อครับ เอา
ไปเป็นคนเถอะว่าอยากไปคุยแม่
เอออยู่บ้านใดล่ะพ่อควายนี่
อยู่ศรีเกษครับ
ศรีสะเกษบ้านใดศรีสะเกษนี่
สีนนงามครับ
ฮะ โอ้ ข้อละตังตันเลยล่ะพี่น้องครับ ว่าสิบ่ทายได้เอาจังหน่อยเก็บจะสิออกแล้วจะฝนที่ตกห่ำน่ะพอมีโทรศัพท์บ่ เอาอยู่บ้านใดอยู่บ้านใดเอาใส่เบอร์เบอร์เบอร์เพื่อพี่น้องโทรตามทางบ้านใส่มาเลย จำบ่ได้เนาะสี่หมื่นเนาะตัวนี้ครับพี่น้องครับไปยาวๆเลยบัดนี้ เท่าไหร่ล่ะพ่อตัวนี้
ตัวนี้ล่ะฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้ครับเอาสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
ครับตัวเมีย
ตัวแม่บ่ยังถือไปอีกครับพี่น้อง
ตัวเมีย
สามหมื่นสาม
ตาดี
เล็บดีหน้าตาดีเนี่ยตัวแม่จักจักปีละ
มันปีปลายเนี่ย
ปีปลายบ่
ถึงปี
กำกันเด้อ โอ้ มันขวัญเนาะพี่น้องครับกลับหลังกลับหน้า กกหางดี
ดีส่วนปีนะ
โอ้ ขวัญ
สูงกว่าสักแปด
ร้อยเศร้าแปดเนาะ
สูงกว่าสักแปด
อายุเท่าไหร่ล่ะเพิ่นเนี่ย
ฮะ
อายุจักปีล่ะ
มันปีพอดี
ปีกี่กว่าเนาะ ราคาเปิดเท่าไหร่เมื่อกี้สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามราคานี่เป็นราคาเกษตรกรต่อรองกันไหนเนาะพอเนาะ เออพอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ ใส่ใส่โทรศัพท์ไปในลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์
ครับกล้วยตะการ
ตะการพืชผล
ครับผม
ก็จะถามของมากนะ ช่วงยา
เอา
ยาพวก
ไล่ไปเรื่อยส่วนมากพี่จะบริทายควายนะ พี่ทายเป็นง่วง
ครับ
ไปเลยกัน
กินน้ำ
ไปจากไหนต่อนอกทีนี้เอา เท่าไหร่ละพอตัวนี้
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยบ่
ก็เถอะ
ควายเถิกเนาะ ควายผู้ครับพี่น้อง
คู่คู่คู่
ตัวผู้สองหมื่นห้าร้อย สำนีเด้อพี่น้องเด้อสูงเมตรเศร้าปลายกว่า ควายผู้ลูกบ่ได้พอลูกบ้านบ่
เออลูกบ้านลูกบ้าน
พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่บ่มี
บ่มีเนาะเอา ประมาณนี้พี่น้อง
เออ
อันนี้แม่ลูกบ่ครับผม แม่ลูกลูกบ่ได้เนาะครับนี่
ก็มันสมเทียมตะลุบอกหยังครับผมก็บ่ฮู้ชื่อเขา
สื่อมากันเนาะใส่เบิ่งเบิ่งลูกแล้วก่อน ลูกออกสีเหลืองๆเด้อพี่น้องงามเลยนี่ตัวนี้ง่วงหน่อยตัวนี้อาจจะมีสายพันธุ์ดีๆตัวแม่ตัวผู้
ก็แม่ครับ
ห่วย อันตัวแม่นี่ซื้อไปบ่ขาดทุนพี่น้องเบิ่งกันนะ ตัวแม่ซื้อไปบ่ขาดทุนตัวนี้ เบิ่งใส่ขากล่องก่อนว่าสิว่าสิกลับเลยก็เลยเอาจบคลิปก่อน เปิดค่าเท่าไหร่น้องเปิดค่าเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบสองแปดหมื่นสองพันเด้อ เออ งามตัวนี้ครับพี่น้องเด้อ มีเบอร์โทรป่ะครับผมโทรศัพท์ใส่ผมนิดนึงครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
หกสามหกศูนย์ครับ
หกสามหกศูนย์
ครับ
เออเอาให้มาน้องมานี่ครับไปเงาเลยมานี่ครับพี่น้องครับ หามองออกก่อน มาทางนี้กันมาที่นี่
มือนี้ว่างามหลาย
ขายเราพอตัวนี้
ของเพิ่น
ของเพิ่นบ่
ซื้อเอาได้ละ
ซื้อเรียบร้อยเนาะ ใช้เรามองออกมาที่นี่ออกทางออก เดี๋ยวเด้อ เอาเอาแค่นี้แหละพี่น้องครับ ควายบ่บ่บ่ได้ทายร่นเพราะว่าผมผม ผมบ่แม่นนะ ผิดโอ้ยังมีตัวหนึ่งอยู่เอ้า เอาตัวนี้ก่อน คนซื้อกันหรอบ่ตัวนี้ โอ้นำเงินใส่กันแล้วตัวนี้ซื้อไปแล้วตัวนี้ เอาตัวนี้เอาต้นแม่นี่ก่อน แม่อย่างไรมาได้พอ หลายปันไดตัวนี้ อยากได้ แม่ลูกตัวไหนลูกเพิ่น ลูกลูกผู้โอ้ลูกงามอยู่เด้อครับ
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามเนาะโอ้ ใหญ่อย่างลางเลยพี่น้องครับ ห้าหมื่นสาม พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่
พอครับ
ผมมีเนาะราคาสำนีเด้อพี่น้องครับ เท่าไรพอตัวนี้
ห้อยเจ็ดพันสองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
แมน
ราคาสองหมื่นเจ็ด
แมนครับ
ตัวแม่บ่
แม่แม่แม่
วะคือคืออยู่ม่านพ่อแม่นบ่
ม่านพร้อม
โอ้ซื้อหนึ่งได้สองสองหมื่นเจ็ด
สวยแล้วแต่กี่ก็ว่าแปดพันนั่นละ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะ
โอ้ยเบอร์จื้อบ่ได้เด้
มีเบอร์ยังใส่
เนี่ยเอ้ย
เอาไปหยังครับสองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องมากกระโทรมาเอาเอา คนทองนะเพิ่นว่า สองหมื่นเจ็ด คืออยู่เนาะแต่มันเตี้ยไหมเนาะ เตี้ยไปหน่อย
จมค้างเงินนะ
สมค่าเงินเนาะแต่ว่ามันซื้อสองในสามเนี่ยล่ะไอ้ซื้อหนึ่งในสองไป พี่น้องกลับแล้วครับที่นี่ครับกลับแท้ โอ้มีหมดค่อยดอนมา ขอบคุณครับผมคลิปควายเอาเท่านี้ครับ